พระคือผู้ ล่วงพ้นกลกิเลส ธรรมวิเศษทรงสอนบวรสาร ชาวพุทธพ้นทุกใจใสเบิกบาน ครั้นถึงการทรงละโลกโศกอาลัย เกล้ากระหม่อมคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้ ช่วงประถมคอนเทสต์พบกับการชิงแชมป์สุดยอดแชมป์เยาวชน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปี 2 รอบเพลงเร็ว ระหว่างโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรี
ให้เธอตอบรักฉันมา
ดูแล้วก็ในข้อเสนอแนะเนี่ย ไม่มีข้อเสนอแนะเลย
โอ้โห
พบกับโรงเรียนวัดสระแก้ว จังหวัดนครราชสีมา
วันนี้สูสีมากเลยพี่ฝนมือเย็นไปหมดแล้วชื่นชมค่ะน่ารักมาก
มาลุ้นกันว่า โรงเรียนใดจะครองความเป็นสุดยอดแชมป์เยาวชน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปี 2 และในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์พบกับการกลับมาของรองแชมป์ฤดูร้อนปีที่ 7 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม
นวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน
มาถึงเสียงและลีลาการร้องตอนนี้ no comment เลยครับ
พบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตจังหวัดนครราชสีมา
ไฟส่องหน้า เพราะจน
ผมว่าสุดยอดครับ
และ โรงเรียนที่ 6 ที่จะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมชิงช้าสวรรค์ฤดูหนาวปีที่ 8 ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้ากับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันรอบชิงสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่2รอบเพลงเร็ว และสำหรับกติกาในรอบชิงสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์น้องๆทั้งสองโรงเรียนจะต้องทำการแข่งขันกันทั้งหมด3รอบโดยแบ่งออกเป็นรอบเพลงช้าเพลงเร็วและเพลงถนัดซึ่งเพลงที่ใช้เป็นเพลงที่ทางโรงเรียนเลือกเองหากโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนสะสมจากทั้ง3รอบได้มากที่สุดก็จะได้ครองตำแหน่งสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์พร้อมรับถ้วยรางวัลสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์และทุนการศึกษาอีก 100,000 บาทไปเลยครับ
และพิเศษสุดๆเลยค่ะ โรงเรียนที่เป็นแชมป์นะคะ แล้วก็รองแชมป์นะคะ ประถมคอนเทสต์ค่ะ จะได้รับทุนการศึกษาจากคุณตันภาสกรนทีเพิ่มเป็น1เท่านะคะ โดยโรงเรียนที่ชนะนะคะ รับเพิ่ม 100,000 บาทเป็น 200,000 บาท ส่วนรองแชมป์นะคะ รับเพิ่ม 30,000 บาทเป็น 60,000 บาทไปเล
โอ้โห
ย และวันนี้นะคะท่านก็ให้เกียรตินะคะ มาเชียร์น้องๆด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดคุณตันภาสกรนทีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตันเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ถามคุณตันนิดนึงค่ะว่าทำไมคุณตันถึงเลือกสนับสนุนน้องๆในระดับประถมที่แข่งขันในรายการของเรา
ก็เด็กๆเราไม่เคยมีโอกาสแบบนี้นะเข้าใจใช่เข้าใจนะเคยเป็นเด็กมาก่อนนะ
เข้าใจ ค่ะน้อง
ครับเด็กๆก็น่าสนับสนุนเพราะว่าอีกนิดเดียวนะแค่เราสนับสนุนนะเข้าไปได้ไกลเลย
ค่ะน่ารักมากๆเลยต้องขอบคุณคุณตันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตันจากอิชิตันด้วยนะครับ และตอนนี้โรงเรียนที่ทำคะแนนนำอยู่บนบัลลังก์อันดับหนึ่งคือโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมาโดยทำคะแนนได้ 9.57 คะแนน และโรงเรียนที่อยู่บนบัลลังก์อันดับ2นั่นก็คือโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีทำคะแนนไปได้ 9.40 คะแนนและโรงเรียนแรกที่จะทำการแข่งขันนั่นก็คือโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรี
สวัสดีค่ะ น้องป้อนจากโรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ วันนี้หนูก็มาแข่งในรอบชิงสุดยอดแชมป์เยาวชนค่ะ เป็นเพลงเร็วค่ะ ก็เป็นเพลงถนัดของน้องป้อนค่ะ เพราะว่าที่หนูประกวดมาก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วค่ะ สำหรับตอนนี้โรงเรียนเราก็มีคะแนนตามหลังโรงเรียนวัดสระแก้วอยู่ค่ะ แต่ว่าต่างกันแค่ 0.1 คะแนนเองค่ะ ไม่เป็นปัญหาสำหรับน้องป้อนแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วเราก็จะพลิกกันมาเป็นผู้นำให้ได้ค่ะ น้องป้อนมั่นใจค่ะ
จ้าเอ๋เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ โอ้โหสวยเป็นเจ้าสาวเลยเนี่ย เป็นไงซ้อมรอบนี้พวกเรามีท่าที่เด็ดอะไรเป็นท่าอะไรมั่ง เดี๋ยวใจเย็นๆๆไง ไงเราเนี่ย เฮ้ยอย่ามาฉีกขานะ ท่าที่เด็กหัวข่ายแตกอะไรเนี่ย ยังไง
5 6 7 8จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว
โอ้โหไม่ทันแหละ
เห็นคุณตันเต้นแบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะครับ
โอ้โหพวกเราใจพร้อมยัง สู้ไหม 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 โอเค ไปเลยไป
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนชลประทานวิทยาจากจังหวัดนนทบุรี กับบทเพลงแต่งงานกันเถอะค่ะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือซึมเมอยังเคยพี่ทอยน่ารำคาญจะทำยังไงดีเนาะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานแต่ก่อนต้องร ขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นท่าตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือซึมเมอยังเคยพี่เธอ น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบานจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
โอ้โห โอ้โห แม่แม่แม่
สุดยอดเลยอ่ะ
แม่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 
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นน้องป้อนอ่ะร้องเพลงเร็วขนาดนี้แล้วทำได้ดีไง
โอ้โห
มีคะแนนตามอยู่จริงๆแล้วเรารู้สึกไงบ้าง ก่อนมาโชว์เนี่ยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ มากกว่าครั้งแรกอีกค่ะ
จริงเหรอ ถามน้องป้อนนิดนึงพอใจกับผลงานตัวเองวันนี้ไหมคะ
พอใจมากๆเลยค่ะ
เอาละค่ะพี่ฝนคะ วันนี้น้องป้อนทำเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้จดอะไรเลย คือน้องป้อนทำได้ดีนะคะ พี่ฝนจำได้ว่าพี่ฝนเคยบอกหรือเปล่าว่า การร้องเพลงเร็วเนี่ยเราใช้หน้าตาช่วยด้วย กับการทำอารมณ์ แล้ววันนี้น้องป้อนทำค่ะ อย่างเช่นว่าจ้องตาก็แล้วอะไรเงี้ยคือหน้าเราอะไม่ใช่แบบ
อ้อนมาด้วยอ้อนด้วย
ใช่ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตกตะลึงพรึงเพริดจริง ๆ วันนี้น้องป้อนทำได้ดีเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอ้ไม่คอมเมนต์
ขอบคุณ
เรื่องของการโชว์ค่ะคุณ
เช่นเดียวกันครับก็ที่โดดเด่นเลยก็ยังเป็นทีมที่ประณีตตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านะครับโดดเด่นที่สุดเลยก็คือเครื่องประดับศีรษะนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่น่ารักนะครับสมวัยคือคอนเซปต์หรือไอเดียแนวคิดลงตัวหมดเลยนะครับแล้วก็การออกแบบท่าเต้นครั้งนี้ขอชื่นชมผู้ออกแบบเลยว่าออกแบบท่าเต้นได้สมวัยมากไม่มีท่าเซ็กซี่เลยไม่มีท่าอะไรที่ทำให้เป็นผู้ใหญ่เลยอย่างนี้เราก็ดูดีเป็นตัวอย่างที่ดีอีกทีหนึ่งที่ว่าในวัยอย่างเราเต้นแบบนี้เราก็ดูดีได้ในแบบของเรานะครับ ดูแล้วก็ในข้อเสนอแนะเนี่ยไม่มีข้อเสนอแนะเลยครับ
โอ้โห น้องป้อนผ่านไปแล้วชลประทานวิทยาผ่านไปแล้วนะคะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นก็คือโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาบอกว่าเพลงเร็วของเขาเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าใคร
เขาถนัดเลยตอนนี้
ตอนนี้ครับพักกันสักครู่นะคะอดใจนิดเดียวนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง อิชิตันกรีนที
คาราบาวเดอะซีรีส์ตอนสัญญาหน้าฝน
สัญญานะจะกลับมาอยู่ด้วยกัน พอดีผมมาตามหาส้มที่นี่ครับ
สวยๆอย่างน้องส้มนะพี่ว่าเสียเอาไปเลี้ยงแล้วแน่เลย
อย่างนี้ค่ะต้องสั่งกับแก้มเป็นการขอโทษหนูแล้วนะคะ
จัดอย่างอื่นให้พี่กินด้วยได้ไหมคนสวย
ไม้ถามจริงๆนะส้มว่าที่ส้มไม่กลับเนี่ยเพราะว่าเรื่องเงินหรือว่าส้มมีคนอื่น
คาราบาวเดอะซีรีส์ สองทุ่มครึ่งพุธนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ยาเพียแคม นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลต สบู่เบนเน็ต C&E เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับกับการแข่งขันรอบชิงสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปี 2 ในรอบเพลงเร็วซึ่งผ่านไปเมื่อช่วงที่แล้วกับโรงเรียนชลประทานวิทยาจากจังหวัดนนทบุรี และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
สวัสดีค่ะพวกเราคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสระแก้วค่ะ ตัวน้องขิมเองนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคะแนนนำค่ะแต่ว่าก็ต้องบวกความตื่นเต้นแล้วก็กดดันไปด้วยค่ะเพราะว่า ป้อนเขาก็เก่งเหมือนกันค่ะพัฒนาการเขาได้เร็วมากค่ะ ก็สำหรับเพลงเดียวนะคะก็อาจจะเคยเห็นน้องขิมร้องมาบ้างนะคะแล้วก็ซึ่งเพลงเดียวนะคะก็เป็นเพลงที่น้องขิมนั้นร้องถนัดด้วยค่ะแล้วก็ต้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พวกเราโรงเรียนวัดสระแก้วสู้ไม่สู้ สู้
สวัสดีครับ อันนี้รอบสองแล้วรอบสองแล้ว ไหนรอบนี้ มีอะไรที่เด็ดที่แบบจะโชว์เนี่ย ฮะกินอิทธิฐานโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไหนเนี่ยมีท่าอะไรเด็ดๆไหม สอนพี่หน่อยสิครับ เนี่ย นะ โอเคขอให้โชคดี
แม่เห็นคุณตันเต้นน้องๆก็ปลื้มใจแล้วล่ะครับ
ใจพร้อมยัง ใจพร้อมยัง มาเลย สู้สู้
พร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลงโอ้โหบางกอกค่ะ
โอ้โหนี่หรือบางกอกขีดกับปานนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ร้อนราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มา เอ๊ะ ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าบางก็ปีเดียวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ โอ้ยตอนโกหกฉันเดินเหงื่อตกจ้องมองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกขีดกับปานนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ร้อนราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มา บางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นพานฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกขีดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ร้อนราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา คนเดินชน หัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกมีกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา ร้อนราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชันหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มา
โรงเรียนนี้ก็เก่งโอ้โหพี่ฝนแบบพี่ฝนวู้หมดเลยอะคิม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเก่งเหมือนกันเลยนะสองโรงเรียนนะและการที่คะแนนนำค่ะความรู้สึกของน้องขิมมันทำให้เรากลับไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ตัวเองมีคะแนนนำนะคะแต่ก็ หยุดตื่นเต้นไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า ป้อนก็ผลงานดีมากเลยค่ะ
พี่ฝนคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องขิม
โอ้โหเลยค่ะต้องใช้คำว่าโอ้โหจริงๆนะคะ มีเทคนิคเฉพาะตัวสูงมากเชื่องหน้าไม่อายใจกล้าเขาจะมีแบบโยนน่ะนี่คือเทคนิคนะคะ
เสน่ห์
เสน่ห์
ครับ
แล้วเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่ได้แบบก๊อปปี้แบบมา 100% แต่ไม่ใช่ว่าเอามาบิดเบือนจนหายไปหมดวันนี้สูสีมากเลยพี่ฝนมือเย็นไปหมดแล้วชื่นชมค่ะน่ารักมาก เก่งมากเลย
เป็นพี่ฝนแล้วก็ลำบากใจเลยนะคะวันนี้
เปิดตัวการเต้นมาดีมากเลยเข้ามาถึงคือเดินเข้ามาเมืองกรุงจริงๆนะครับแล้วก็ที่ชื่นชมที่สุดเลยคือพลังเยอะดีคือสุดจริงๆอ่ะไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนเต้นได้สุดใจสุดพลังขนาดนี้เลยนี่คือแกทุ่มจริงๆกับบทเพลงอันนี้นะครับมีนิดเดียวเองก็เป็นเรื่องของท่าซ้ำบ้างที่ว่าพอเป็นท่อนซ้ำแล้วเอากลับมาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเสียดายว่าน่าจะทำอะไรให้หลากหลายกว่านี้นะครับส่วนนอกนั้นไม่รู้จะเสนออะไรอีกแล้วครับ
โอ้โห
ไม่รู้จะเสนออะไรอีกแล้ว
คะแนนอยู่ที่มือผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ รอบสุดยอดแชมป์เยาวชนประถมคอนเทสต์ปีที่2รอบเพลงเร็วนะครับ คะแนนเต็ม20นะครับหมายถึงว่าเอาคะแนนของรอบเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วคือช้า10เร็ว10รวมแล้วคะแนนเต็ม20นะครับคะแนนต่ำสุดนะครับ 19.1 นะครับ ส่วนคะแนนสูงสุดนะครับ 19.2 ครับ และโรงเรียน ที่ทำคะแนนได้ 19.2 ได้แก่ โรงเรียน ชลประทานวิทยาจากจังหวัดนนทบุรีครับ
สัปดาห์ที่แล้วร้องไห้พอฟังผลคะแนนไหนบอกความรู้สึกหน่อยลูกเป็นยังไงคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
กระโดดลืมตัวเลยว่างั้นเถอะ
แต่ก็ขอให้โรงเรียนวัดสระแก้วทำให้เต็มที่นะคะ
คุยกับน้อง
คุยน้องขิมบ้าง
ว่าตอนนี้น้องป้อนพลิกเอาชนะน้องขิมได้นะคะ 0.1 นะคะน้องขิม
หนึ่งติ๊กเอง
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงลูก
ก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอบหน้าหนูเอาคืนได้ค่ะ
เชิญคุณตันมาตรงกลางเลยค่ะ
มานี่เลยครับเชิญทางนี้เลยครับแหมปรบมือให้คุณตันอีกทีครับ
ผัดกันไม่เป็นไรครับ ยังไม่วัดยังไม่นับนะครับยังมีรอบสุดท้าย
แต่ยังไงคะแนนสุดท้ายก็ต้องขอคุณตันนะ
คะแนนสุดท้ายจริงๆแล้วกรรมการที่ให้คะแนนจริงๆคือพี่นะครับ
คือพี่เหรอครับ
ขอบคุณคุณตันมากๆนะคะ
ผ่านไปแล้วกับรอบเพลงช้าและเพลงเร็วไม่มีใครยอมใครกันเลยนะครับ และในสัปดาห์หน้ากับการแข่งขันรอบเพลงถนัดพลาดไม่ได้เด็ดขาดแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
ให้หายวังเวง